สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาเบิ่งนี่เลยนะครับ นี่ครับเป็นโคมไฟอเนกประสงค์นะครับ ซื้อมาจาก DIY นะครับ106 บาทนะครับ เราจะมาดูความสว่างของเขานะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนนะครับ ใช้นอนในเต็นท์ก็ได้นะครับผม เต็นท์แคมปิ้งนะครับไปนอนป่า นะครับ หรือว่าจะ ห้อยไว้ในห้องน้ำหรือในที่มืดอะไรได้นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม แทนแทนแทน ครับสาย USB ครับนี่ครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เสียบนะครับ ตรงนี้ก็ เสียบเข้ากับ หัวชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ยแหละครับ เนี่ยหัวอะไรก็ได้ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้เราก็เอาไปเสียบที่หลอดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยอันนี้ เขาไม่ได้แถมมานะ อันนี้เราหัวชาร์จโทรศัพท์เรานะครับ เขาจะให้มาแค่นี้นะครับแทนแทนแทนเปิดแล้วนะครับ โอ้ได้มาอย่างนี้ครับ โอ้สวยงามครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่มาดูความสว่างของเขาครับ กดตรงนี้นะครับ โอ้โห แจ๋วเลยครับ นี่ สว่าง นี่ ใช้ได้เลยครับผม106 บาทครับผม เพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ทองคำพาเบิ่งวันนี้ครับ เบิ่งโคมไฟครับ ได้มาอย่างนี้กับตัวนี้ ครับผม แล้วก็หุ้มไอ้นี่มาครับผม หมดละ ไม่มีอะไรครับผม ถือว่าโอเคนะ แล้วมาดูว่าเขาปรับได้กี่ระดับนะครับ โชะนี่ ปิด โชะ โชะโอ้สองระดับ อันนี้ลีลีหน่อย อันนี้ลีลงมาหน่อย3ระดับ โอ้โห3เลเวลครับ โอ้4ระดับ โอ้โหตัวนี้กระพริบได้ครับผม ปึ๊บ นี่5ระดับเลย โอ้โห ได้5ระดับนะครับ เทสให้ดูแล้วนะครับ แจ๋วเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ106 บาทนะครับ น้ำหนักเบาครับ นี่มีที่แขวนให้ด้วยนะครับ แขวนตรงไหนก็ได้ครับ เบามากครับผม เรามาดูกันว่าเขาชาร์จไฟยังไงครับ ผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ ชึบ นี่หัวชาร์จโทรศัพท์ผมนะครับ โอ้สายยาวอยู่นะ ประมาณ1 ศอกได้อะ น่าจะ60 เซนได้50-60 เซนได้นะครับ เนี่ยเสียบเข้าตรงนี้นะครับ หัวชาร์จโทรศัพท์เรา ส่วนฝั่งนี้ จิ้มตรงนี้ครับนี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่เสียบอย่างนี้ครับ นี่ เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับแน่นนะ ทีนี้เราก็จะมาเสียบเข้ากับตัวนี้ เราก็จะเปิดไฟ นี่ครับ เขาก็จะออก ไฟแดงๆอย่างนี้ครับผม เนี่ย ไม่แน่ใจว่าชาร์จเต็มเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวหรือเปล่านะ อันนี้คือเราชาร์จเขาอยู่ครับ เนี่ยสถานะไฟแดงๆตรงนี้นะครับ ถ้าลองเต็มเนี่ยเขาอาจจะเป็นสีเขียวหรือสีอะไรก็ได้ผมก็ไม่เคยลองนะครับนี่เป็นครั้งแรกครับ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับผม ครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับผมกับทองคำพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาให้ชมกันนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ วันนี้มีสาระกับเขาหน่อยนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่เน้นฮาครับวันนี้ <laughs> เน้นสาระนิดหน่อย มีฮาปน นิดเดียวเอง เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม